ธนู ชาวธนูมีโอกาสมากๆคุณจะมีโชคต่างถิ่นแดนไกลหรืออยู่ดีๆจะได้โชคเกิดขึ้น หรือหมายถึงชีวิตของคุณอาจจะได้ตัดสินใจเคลียร์สะสางปัญหาเก่าๆเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่โอกาสใหม่ๆงานใหม่ๆช่องทางแหล่งรายได้ใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยรวมไปจนถึงถ้าคุณเจอปัญหากับใครก็ตามในวงการวงงานคนใกล้ตัวก็หมายถึงคุณจะต้องแก้ไข นะคะหรืองานของคุณที่มันเป็นปัญหาคุณจะต้องเร่งแก้ไขเพื่อให้ปัญหาตรงนั้นมันจบจบสิ้นอันนี้คือเรื่องดีรวมไปจนถึงตัวตนตัวบุคคลด้วย นะคะส่วนคุณอาจจะมีในเรื่องของอะไรที่มันปุบปับการต้องไปวิ่งเต้นติดต่อธุรกิจผลประโยชน์อย่างเงี้ย นะคะแต่ก็เชื่อว่ามีโอกาสที่ดีเพราะตรงนี้มันหมายถึงชัยชนะหมายถึงความสำเร็จ และความสำเร็จหรือคุณเจอปัญหาอะไรคุณก็ต้องแก้ไขปัญหาสำเร็จด้วย เด่นๆคือชาวธนูมีเกณฑ์การเดินทางชีพจรลงเท้านะคะบางท่านก็ได้เดินทางปุบปับได้เหมือนกันนะ นะคะตรงนี้ส่วนชาวธนูโอ้โห ไพ่ออกมาดีอ่ะคุณเพราะว่าบังเอิญอาริมันเป็นอาริเล็งวินาศปัญหาจบสิ้นเคลียร์ปัญหาเพื่อจบนะคะมีความสำเร็จในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาด้วยนะคะแล้วก็ชาวธนูใครอยากจะทำบ้านมีโอกาสได้ทำบ้านรวมไปจนถึงบางท่านได้บ้านใหม่ รวมไปจนถึงบางท่านมีเกณฑ์การเดินทางไกลรวมไปจนถึงคุณอาจจะมีในเรื่องของการปรับโยกปรับย้ายในเรื่องของ ที่ทำกินใครอยากมีบ้านมีโอกาสได้บ้านนะของชาวธนูเนี่ยหรือคุณเคยคิดอยากจะมี เคยคิดก่อนหน้านั้นอ่ามันอาจจะมีอุปสรรคอะไรตอนนี้อยากจะมีจริงๆแล้วถึงเวลาที่จะต้องได้แล้วอ่ะอาจจะมีในเรื่องค่าใช้จ่าย ทำเอาบ้านใหม่ก็ได้อะไรอย่างนั้นส่วนบางท่านก็ได้ยกย้ายไปไกลค่ะไปทำงานที่ต้องไปติดต่อต่างถิ่นแดนไกลอันนี้คือความโชคดีของคุณลูกค้าที่เคยไกลกัน ลูกค้าเก่าๆจะย้อนกลับเข้ามาได้เช่นกันของในเรื่องของการลงทุนตอนนี้ถ้าคุณจะต้องลงทุนอะไรใดๆต้องวางแผนถ้าคุณจะต้องลงทุนทำอะไรใหม่ๆนะคุณก็ต้องวางแผนดีๆนะ นะคะการลงทุนอ่ะมันอาจจะมีการลงทุนเยอะหรืออยู่ดีแบบว่าการลงทุนบานปลายอะไรอย่างนั้นก็ต้องวางแผนดีๆนะคะของคุณเองส่วน โชค หนึ่งเงินเก่า คนติดต่อเก่าๆ เครือข่ายเก่าๆ connection เก่าๆใครที่รอการปรับเปลี่ยนปรับโยกปรับย้ายคุณอาจจะมีข่าวดีในเรื่องการปรับเปลี่ยนปรับโยกปรับย้าย และบางท่านได้โยกย้ายไปไกลๆด้วยขอขยายคำนี้หน่อยค่ะคืออะไรโอเคการลงทุน นะเราก็ต้องควบคุมดูแลค่าดูแลการเงินดีๆบัญชีดีๆเงินมันอาจจะบานปลายนะคะตรงนี้ด้วยหรือ